สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจูหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอย แอดจะใช้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะในการคำนวณนะคะ จะมีทั้งหมดสามฮานอยค่ะ มีฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กัน ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ อ่ามาดูฮานอยพิเศษก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้แอดให้เน้นวิ่งรูด เด่นสองรองสี่ค่ะ วิ่งรูดสองกับสี่นะคะ ผลการออก สามตัวบนออกเก้า สาม สี่ ล่างออกสี่ศูนย์ค่ะ อ่า สี่ สี่มาก่อนเลยนะคะ เข้าตัววิ่งตัวรองค่ะ ทีนี้สี่อยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ด้วย ก็เข้ารูดด้วยนะคะ หากใครรูดก็เข้าเช่นกัน เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเจาะค่ะ ตัวเจาะแอดก็ต้องวาง สี่สาม นะคะ แต่ทีนี้แอดไม่ได้เจาะ สี่สาม ไว้นะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ อ่ะ อย่างน้อยก็เข้าวิ่งเข้ารูดค่ะ ส่วนล่างออก สี่ศูนย์ ก็มีสีติดมาเช่นกัน เข้าตัววิ่งตัวรอง แล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะ เข้าวิ่งเข้ารูดนะ อ่ะ มาดูตัวเจาะมีหรือเปล่านะคะ อ่า แอดเจาะเอาไว้ค่ะ ชุดรอง สี่ศูนย์ ออกตัวตรงเลย แต่ยังไงท่านผู้ชมก็ต้องไปกลับด้วยนะคะ เผื่อบางครั้งมันออกตัวกลับนะ อ่ะ ก็สรุปแล้วฮานอยพิเศษเมื่อวาน เข้าวิ่งสี่ ตัวเดียวนะคะ สองไม่เข้านะ เข้าแต่วิ่งตัว เอ่อ เข้าแต่วิ่งสี่อย่างเดียวนะคะ มาบนล่าง มาสามสี่บน เจาะไม่เข้านะคะ เข้าวิ่งรูดแทน ส่วนล่างเข้าทั้งเจาะวิ่งรูดด้วยค่ะ ล่างนี้ก็เข้าทั้งตัววิ่งตัวเจาะ เอ่อ ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ตัวเจาะนะคะ อ่า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ หากใครรูด รูดสี่บนล่างเนี่ย ก็จะได้เปรียบกว่านะคะ หากใครได้รูดด้วยนะ รูดสี่บนล่างนะคะ ใครวิ่งใครรูดก็รับทรัพย์เลยค่ะ แต่เจาะเข้าแค่ล่างอย่างเดียวเด้อ อ่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ อ่ะเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยพิเศษของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ มาดูชุดเด่นชุดรองกันค่ะ เออมาดูตัวเด่นตัวรองกันนะคะ แอดจะให้เลขอะไรนะ ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่นสี่ค่ะ ส่วนตัวรอง รองเจ็ดนะคะ เด่นสี่รองเจ็ดนะ เน้นวิ่งรูดนะคะ อ่ามาดูชุดเด่นค่ะ มีทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ชุดเด่นนะคะ มี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า และ สี่หก ค่ะ มาดูชุดรองนะคะ สี่ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เออ มี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และ เจ็ดเก้า ค่ะ ก็รวมทั้งหมดชุดเจาะ แปด ชุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชุดเด่นแอดชอบ สี่สาม ค่ะ ส่วนชุดรองนะคะ แอดชอบ เจ็ดห้า ค่ะ อ่า ใครชอบน้อยชุด เพียง สอง ชุดเท่านั้นค่ะ ตามแอดก็ตามนี้เลยนะคะ หากใครไม่ชอบก็เลือกชอบทั้ง แปด ชุดนี้ได้เลยนะคะ ตัวเจาะนะ เลือกเอาก็ได้นะคะ แล้วก็เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อ แอดก็ให้เน้นวิ่ง เอ่อ วิ่งสี่รูดสี่ วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ อ่า อ่า นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษฮานอยแรกนะคะ ของวันนี้นะ เรามาตรวจหวยฮานอยปกติของเมื่อวานนี้กันต่อนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูด สี่กับหนึ่งนะคะ อ่า มาดูผลการออกค่ะ บนออก หนึ่งสี่หก ล่างออก สามสี่ ค่ะ เอ่อ หนึ่ง อ่า มาดูก่อนนะคะ หนึ่ง หนึ่งมาก่อนเลยนะคะ เข้าวิ่ง วิ่งหนึ่งตัวรองค่ะ หนึ่งมาก่อนเลยนะ แต่หนึ่งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยจะได้แค่วิ่งอย่างเดียวนะคะ เข้าวิ่งอย่างเดียวเด้อ รูดไม่เข้านะคะ อ่ะ ทีนี้มีสี่ด้วยค่ะ สี่ ก็มาตัววิ่งตัวเด่น และอยู่ในตำแหน่งที่รูดได้ด้วยก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ สี่หก วิ่งรูดค่ะ มาดูเจาะกันค่ะ เจาะแอดไม่ได้เจาะ สี่หก ไว้เด้อ ก็เจาะไม่มีนะคะ ก็เข้าแค่วิ่งรูดนะ ใครวิ่งใครรูดก็รับทรัพย์ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เข้าแค่ตัววิ่งอย่างเดียวนะคะ ก็บนออกหนึ่งสี่หกเนาะเข้าเข้าทั้งสองเลยค่ะ เข้าตัววิ่งสี่กับหนึ่งนะคะหนึ่งมาวิ่ง วิ่งอย่างเดียวส่วนสี่มาวิ่งกับรูดค่ะ อ่าล่างออกสามสี่ สามสี่สี่ก็เข้าเช่นกัน เข้าตัววิ่งตัวเด่น อ่ะแล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะเอามาดูเจาะกันค่ะ อ่าเจาะเข้าชุดเด่นนะคะ แอดวางสี่สามนะออกสามสี่ออกตัวกลับนะคะเจาะก็เข้าค่ะแต่ออกตัวกลับ ล่างเนี่ยออกสามสี่ตัวกลับ เอ่อเข้าวิ่งเข้ารูดด้วยเช่นกันค่ะท่านผู้ชมต้องไปกลับด้วยนะคะอ่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะแนวทางเมื่อวานก็เข้าอยู่นะเข้าตัววิ่งทั้งสองตัวเลยค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามหวยฮานอยปกติเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยปกติของวันนี้กันต่อนะคะอ่ามาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะเน้นวิ่งรูดนะคะแอดให้เลขอะไร ตัวเด่นนะคะ แอดให้เด่นหกค่ะ ตัวรองนะคะ รองเก้าค่ะเด่นหกรองเก้านะคะเน้นวิ่งรูดนะมาดูชุดเด่นทั้งสี่ชุดกันนะคะ ชุดเด่นนะคะมีหกสอง หกสาม หกสี่และหกแปดค่ะ มาดูชุดรองกันค่ะมีสี่ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองมี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก และ เก้าเจ็ด นะคะรวมทั้งหมดแปดชุดนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ เน้นชอบเป็นพิเศษของแอดนะคะชุดเด่นชอบหกสี่ค่ะ ส่วนชุดรองชอบเก้าหกนะคะ ใครชอบตามแอดก็ตามนี้เลยค่ะใครไม่ชอบก็เจาะทั้งแปดชุดนี้ได้เลยนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักเด้อวิ่งหกรูดหกวิ่งเก้ารูดเก้าค่ะ อ่าอันนี้คือแนวทาง หวยฮานอยปกติของวันนี้นะคะ อ่า เรามาตรวจหวยฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสุดท้ายนะคะของเมื่อวานนี้กันต่อนะ อ่าแอดให้เน้นวิ่งรูดเด่นเก้ารองหนึ่งนะคะผลการออกบน สามหกสองล่างออกศูนย์เก้าค่ะบนไม่มีเก้ากับหนึ่งติดมานะคะบนไม่เข้านะ ส่วนล่าง อ่ามีเก้าติดมาค่ะ เข้าตัววิ่งตัวเด่นเลย แล้วก็เข้ารูดได้ด้วยค่ะเพราะอยู่ในตำแหน่งที่ที่รูดได้ก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะ ส่วนล่างเอ้ยส่วนเจาะนะคะโทษทีส่วนเจาะ เรามาดูเจาะว่าแอดมีเลขนี้หรือเปล่านะคะ แอดก็ต้องเจาะเก้าศูนย์นะคะเพราะแอดจะเอาตัวเด่นเอาเอาตัววิ่งเป็นหลักนะคะ ไม่มีนะคะ มา เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เลย ก็เข้าแค่วิ่งรูดเด้อ อ่า ฮานอย วี พี ก็ยังไม่หลุดนะคะ เข้าล่าง ศูนย์เก้า เข้าวิ่งรูดแทนนะคะ พอเจาะแอดไม่ได้เจาะไว้นะคะ แต่เลขวิ่งเนี่ยเข้าเก้า แล้วก็สามารถรูดได้ด้วยเช่นกันค่ะ เจาะไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ฮานอย วี พี ก็เข้าวิ่ง เก้า ตัวเดียวนะคะ เข้าล่างออก ศูนย์เก้า วิ่งรูดค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามฮานอย วี พี เมื่อวานด้วยนะคะ อ่ะ มารับชมแนวทางหวยฮานอย วี พี ของวันนี้กันต่อนะคะ เป็นฮานอยสุดท้ายฮานอยที่สามนะ อ่ะ เน้นวิ่งรูดค่ะ มาดูตัวเด่นตัวรองกัน ตัวเด่นแอดให้ เด่นหนึ่งค่ะ ส่วนตัวรองนะคะ รองเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งรองเจ็ดนะ เน้นวิ่งรูดนะคะ มาดู ชุดเด่นกันค่ะ มีทั้งหมดสี่ชุด ชุดเด่นนะคะ มี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก และ หนึ่งแปด ค่ะ ชุดรองนะคะ ก็มีสี่ชุดเช่นกันค่ะ ชุดรองนะคะ มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม และ เจ็ดหก ค่ะ รวมชุดเจาะทั้งหมด แปด ชุดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ แอดจะเน้นตัวที่ชอบนะคะ ชุดเด่นแอดชอบ หนึ่งแปด ค่ะ ส่วนชุดรองนะคะ แอดชอบ เจ็ดสาม ค่ะ อ่า ใครชอบตามแอดตามนี้เลยนะคะ ใครไม่ชอบก็เจาะ แปด ชุดเลย หรือจะเลือกก็ได้นะคะ หัวใจหลักเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะ ก็ อันนี้ก็คือแนวทางหวยฮานอย วี ไอ พี ของวันนี้นะคะ แอดก็วางครบทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งสามฮานอยนะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และนอย และฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ทั้งสามฮานอยของวันนี้นะ แนวทางนะ ส่วน ผลการออกหวยฮานอยเมื่อวานแอดก็ มาตรวจหวยฮานอยทั้งสามฮานอยเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ อ่า ก็ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ชอบแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยของวันนี้นะคะ แอดรบกวนด้วยเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ หากใคร ยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะ รบกวนฝากกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ควรเสี่ยงหรือจัดแบบเบาๆเด้อ เอ่อ อย่าเกินตัว อย่าทำอะไรเกินตัวนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ อ่า และแอดก็ไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายและการพนันใดๆทุกประเภทเลยนะคะ อ่า ก็หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ อ่า เรามารอฟังผลเรามาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ เอ่อ จะมีเข้าฮานอยไหนบ้างนะคะ สูตรจะเดินดีอีกหรือเปล่านะคะ เรามารับชม เอ่อ ผลการออกหวยฮานอยพร้อมกันอีกนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ หากใครอยากจะรับชมแนวทางหวยฮานอยของเก่าของแอดนะคะ คลิปเก่าๆก็ย้อนไปรับชมได้ใน playlist นะคะ เข้าไปใน playlist เลยค่ะ แอดก็จะมีแยก หมวดหมู่ของหวยต่างๆไว้ให้รับชมนะคะ หากใครอยากจะรับชมหวยรัฐบาลไทยย้อนหลังก็เข้าไปรับชมใน playlist ได้เช่นกันค่ะ ทั้งหวยมาเลหวยลาวด้วยนะคะ แล้วก็หวยฮานอยก็เข้าไปรับชมกันได้นะคะใน playlist เด้อ อ่า ก็ยังไงแอดก็ขอฝากช่องเล็กๆในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันได้ทุกวันนะ แอดก็มีให้รับชมกันทุกวัน โดยเฉพาะหวยฮานอยนะคะ มีทั้งหมดสองคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปท่านผู้ชมก็เข้าไปรับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวกันต่อได้นะคะ ก็รับชมคลิปนี้เสร็จก็ไปรับชมคลิปหวยฮานอยเม็ดเดียวกันนะคะ รบกวนรับชมทั้งสองคลิปเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันเลยนะคะ ทั้งเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วย เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เข้าหน้าฝนแล้วเด้อ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป คลิปนี้แนวทางนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด้อ สวัสดีค่ะ